แล้วเขาแลนรถเปล่ามาแลนมานี้
เออเจอปัญหาแล้วครับ ดินเนิร์ดครับวันนี้ สรุปกันอยู่ครับหาทางแล่นก่อน รถดำบ่ไหวว่าสั่นครับเนิร์ดแห้งสวัสดีครับ อยู่กับผมซองกี้นักขุดครับมื้อนี้ จะมาเจองานเหมาครับ แต่ว่า ถนนแล่นเนิร์ดครับ หาทางแล่นก่อนบ่ฮู้ว่าจะรอดหรือบ่รอดครับมื้อนี้บ่ฮู้ว่าจะได้เฮ็ดหรือบ่ได้เฮ็ดกำลังลองเบิ่งได้สองเที่ยวครับ ดินอันนี้แห้งรถตักเราบ่มีปัญหาครับมันมีปัญหาคือรถดำเพิ่นนะครับไปยากไง
รถเปล่าแลนพี่หันรถเปล่าแลนมาพี่รถจักรเอาพูด
เนี่ย อืม
ง่ายง่าย
เดี๋ยวลองเบิ่งกันละถ้ามันบ่ไหวเราก็จังว่ากันใหม่
ไว้จังหวะกันไหมลูก
ถ้าบ่ไหวเราก็จังว่าเออ
จังว่าไหม
จังมาใหม่ตัว
รถสองเดือนนี่
มันบ่ถึงปานนั้นดอก
พร้อมจะแห้ง
แม่นครับถ้ามันแห้งจังได๋มันเราก็แล่นม่อนขึ้นนั่นน่ะเดี๋ยวออกตัวนั้นครับจะไปขวดหลายเด้อขวดหลายก็อีกได้อเด้อเอาหน้าดินออกก็อีกอะ
เอาตัวเสียงนี่โลดแล้วเอาโลด
ขึ้นมาก็ได้แล้วทางรถแล่นครับให้รถแล่นจักหน่อยรอหลุดไปแล้วกันครับ จะไหวบ่ถ้าบ่ไหวก็คือหยุดก่อนครับติก่อนไปวิ่งที่อื่นงานนี้เอาไว้ก่อนเอาซอยกันเอาใจซอยกันได้หรือไม่ได้เพราะว่าเราต้องแบกได้ครับต้องอาศัยเป็นแบกเที่ยวเพราะว่ามันเป็นงานเหมานะครับมันบ่แม่นงานเที่ยวงานเที่ยวหรือว่างานเหมาก็ต้องใส่ให้มันอันนี้แหละครับให้มันดูดี มันต้องตัดตรงนี้เลยรถ
เอาอยู่ไสนี่
ต้องตัด นั่นแหละมันต้องตัดวางนี่ขึ้นมารถจอดอยู่ให้เทิงนี่ล่ะ ไปครับเตรียมรุ่น เป็นจังได เที่ยวแรกก็บ่น่าจะมีปัญหาดอก ต้องสองสามเที่ยวไป มีร้อยห้าสิบ ไอ้คันนั้นมันแน่นอนอยู่เลยครับสองร้อยสิบแต่คันนี้ครับคันเล็ก นะเห็นบอกขนาดรถเบามันก็ยังนวมนวมนุ่มนวมอ่ะ ดิน
ก็ใช่อยู่บ่ได้มีดอก
อืมแต่ว่ามันบ่ไกล
ที่บอกขึ้นไปหม้อง
เออก็ขึ้นไปท่าดูครับขึ้นไปนี่
ถ้าอยู่เขาเจ้าก็บอกมาอยู่
อืม มันจะไหวบ่เลยเบิ่งสภาพดินขึ้นลงเลยรอหลัง
โลกนะ
ลงแล้วรอหลัง โอ้ยังใส่อีกเลย
ถ้าก็อย่าใส่หลายที่เฮาลองแรก
เออ ใส่หลายที่ว่า โอ้โห อ่ะ อืม ญาติจะบรอดครับ โอ้ยครับโอ้ อืม คันนี้คันใหญ่อะจัดใจครับ
อันนี้ใหญ่กว่าบ่
ใหญ่กว่า คันนี้สองร้อยสิบ
ขนาด
คันนั้นร้อยห้าสิบ
หุ่นมันก็คนละหุ่นนี่เนาะ
คนละหุ่นน่ะเนาะ กระบะคนละอันไหนเลยตัวนั้นกระบะน้อยคันนี้กระบะใหญ่เลย
กินเขาเจ้าให้เอาอยู่ไสนี่
นี่ละนี่แหละเอาเลยเอาบ่งได้ก็เอาได้
แล้วมันก็บ่ถือว่าไกลหรอกพ่อ
ถือก็บ่ถือว่าไกล
นั่นน่ะ แต่ว่า ถ้าถ้ามือนี้เขาเปิดได้มือหลังมันก็จะแห้งอยู่หรอกเขาว่าเนาะ เหมือนกับซ้อนกลางเขาว่า
น่าจะ อืม
บ่เป็นหยังจ้ะ
คันนี้สบายครับ
ไปได้อยู่
ดิน แน่น จากแต่ทางขึ้นน่ะล่ะ
ข้างคืนก็แต่งเอาหม้องเดียว
อืม
มีปัญหาดอก
เออ
แล้วใครกลัวอยู่หันอยู่
แล่นอ้อมอีกจักหน่อย ใส่ได้ขึ้นได้อีกอยู่ ใส่เพิ่มขึ้นอีกก็ได้ถ้าทางมันออกได้คือใส่เพิ่มเอานะ เดี๋ยวนะ
มันสิค่าแต่ทางขึ้นเฮาก็จังแต่งเอาดินหาดินแห้งไปใส่เอา
อืม มันบ่มีดอกมีแต่ดินคันแท้ น่าจะได้อยู่ครับ น่าจะผ่านเลย บ่ถ้าผ่านบ่ผ่านก็คือจะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งตรงเฮ็ดทางขึ้นใหม่ นี่คือรถเป็นรถรับจ้างนะครับรถหกล้อ เราอันนี้หลายเราก็ย้านเขาบ่แล่นให้นะครับเพราะถ้ามัน บ่คุ้มค่าแรงเขาโอ้บุกี้ ดัง นี่ครับเหลือแต่ตรงทางขึ้นนี่ล่ะย้านแต่บ่รอด น่าจะครับ เบิ่งหลายๆเที่ยวเอานะ ขานบ่ได้อีนี้ก็จังว่ากันใหม่ตัว ครับ มันก็จะแล่นบ่ไกลหรอกครับอยู่ดี ครับครับ ดินบ่ได้จำกัดครับพื้นที่ให้ได้เบิดเลย จะแต่เฮาเฮ็ดบ่ได้ล่ะครับ นี่ครับรถเบามาทางนี้ครับลัดมานี่ มาที่เดิมทางทางเดิมแต่ว่ารถหนักออกอีกฝั่งหนึ่ง น่าจะได้อยู่ครับถ้าบ่ได้ก็โอ้ยแย่ครับย้ายรถมาฟรีมานี่ แต่อย่าแต่ทางขึ้นครับนี่ดิน อย่าแต่มัน ขึ้นบ่ได้ต้องทางขึ้นนี่เพราะว่าตรงอื่นบ่น่าจะมีปัญหาละ อย่าแต่อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ครับครับเดี๋ยวคอยแต่งไปนำ จะของดีก็อย่าแต่เฮ็ดบ่ได้ครับ
แค่อยู่ดอกเนาะ
น่าจะได้เอออย่าแต่ทางขึ้นนั่นล่ะถ้าทางขึ้นผ่านก็คือผ่านนะ
ท่านถือว่าเขาเที่ยวแตงเอามันบ่ไกลดอก
อืม
หาดินแห้งใส่เอา ดินบ้านเขาเจ้างามเนาะ
แม่นมีแต่ดินทราย แต่ว่าถมบ่อยากออกได้ดินแนวนี้ ตายดีดินเปียกๆเนี่ยขี้แห้งหน้าเต็มนี่ ดินต้องดินแบบดินบ้านเฮา
ถ้าเขาเจ้าขอ
อืม เป็นจะได้เป็นจะได้อยู่บ่ นางงานลงได้อยู่เป็นบ่เออ
ถ้าเขาเจ้าขออีกก็ถือซะว่าตัดการรถไถเราไปคาเผื่อเขาเจ้าเอาตัวเนาะ เป็นจังได มันได้เฮ็ดโลกเด้
เฮ็ดจังได๋แหละจะว่าเขาถามมันว่าบ่คือเขาก็อยากถอยย้อนว่ามันบ่ทันได้อันไกลนะ
โลกอีมาเราก็อยากเฮ็ดนะ
อืม
อยากเฮ็ดไปโลก เราขอเพิ่มให้เขาเจ้าเจ็ดสิบกว่าบาท
บ่ขอดอกคือก็ส่ำนี่ล่ะ
เนาะ
อืม ให้ระยะกิโลนึงอยู่แล้ว
เออ
มันบ่ถึงหรอก แล่นอ้อมนิดหน่อย
คิดแต่ว่าดิน ผมบ่อยากออกเนาะ
แม่นมันเป็นดินทรายอ่ะ อ้าวครับจัด
ใส่จะรับเที่ยวจะใส่
นี่ครับ โอ้ แห้งดีนะ เปิดครับรถใหม่ๆ นะครับผมอยากจะทางขึ้นครับ พอไหว โอ้โอ้โอ้ได้ครับได้ได้ งูว่าใส่จักตักเลยครับตัวนี้บรินับเลยผมเดี๋ยวเบิ่งกัน
ตักหนึ่งแล้ว
ฮะ
ตักหนึ่ง
อืม ขั้นนี้เป็นขั้นใหญ่กว่าเนาะ น่าจะถ้าใส่เต็มๆน่าจะได้หกหกหรือเจ็ดตัก ได้อีกจักขั้นหนึ่งอ่ะพอดีเลยรถรถดำอ่ะ หมุนเลย สามตักกับยังบ่ทันไอ้นี่เลย ตัวนี้เป็นดำใหญ่อะ นี่เบิ่ง สอบตอนขึ้นครับ ถ้าผ่านตรงนั้นได้ก็คืออันนั้นอยู่ หาเฮบอลมันเหนืออ่ะ ตรงนั้นน่ะ อืมบ่ส่งไปเกียร์สองบ่จัก ถ้าได้โยกแล้วเริ่มได้บัดนี้ นี่ครับ อย่าแต่ทางขึ้นครับเฮา อืม เอา บ่รอดครับลงแล้ว โอ้โหแมคโครก็บ่เห็นครับ
เป็นอย่างเละ ลงดับดับ
เอาแล้วครับ เดี๋ยวครับแมคโครบ่เห็น
แม่
โอ้ เฮ้ย ติด ติดแล้ว โอ้ยจะไหวบ่นี่ <laughs> นี่แหละครับย่านแต่ตรงนี้ละนี่จะไม่รอด ถ้าภาพบ่ดีก็ขอโทษขออภัยนะครับ บ่ได้ใส่ไมค์กันสั่นเลยใส่มือถือ จับหมดเลย เพราะว่าบ่ได้เอามาครับ เพราะว่าผมกะว่าจะส่งรถแล้วจะกลับครับแต่ว่าเบิ่งแล้ว น่าจะยาวครับมื้อนี้ อืม โอ้ต้องดันตูดครับแบบนี้ บ่ไปดอก ดันตูดเนี่ย คือว่าดันตูดโลดอัน มันมันมีที่ดันอยู่บ่แม่นบ่ โอ้ ดันตูดเลยที่ล่ะ โอ้ลงแบบ จำหนักครับ โอ้ตาย อันตรายครับดินแบบนี้ อืม ยาวแล้ว โอ้ผมว่าบ่น่าจะรอดแล้วบัด เดี๋ยวโอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวเก็บถนนก่อนเดี๋ยวค่อยกันเบิ่งกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ